นี่เด้อครับเด้อก่อนที่เราสิไปชมคลิปครับผม ควายเราเลี้ยงเข้ามาแล้วครับนี่ตัวยังไงครับผม ครับ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็5 โมงแลงกว่าแล้วครับ มีแต่ตัวยังไง นี่เด้อครับเด้อหลายตัวครับเมื่อนี่สิเปิด เบิดเลยครับผม นี่ครับผมบรรยากาศดีนะครับเนาะ ฝนตกครับผมฝนตกพึ่งเสา แสงไม่มี นี่นะครับผม แล้วจะไปชมน้ำกันว่าเราจะเปิดจากตัวครับผม ไปเลยครับ ครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับผมเมื่อนี้สิพามาชมราคาควาย อยู่ของพี่อเนกเด้อครับเด้อ ราคาเกษตรกรครับผมเปิดจากตัวเดี๋ยวไปชมน้ำกันครับผม เมื่อนี้ก็ตรงกับวันที่ 27 มิถุนายน 2564นะครับเด้อ ไปชมน้ำกันเลยครับ มาชมโคมแรกครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับผม
ครับผมพี่อเนกครับบ้านน้อย ตำบลโพชัยอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับผม
ครับผมเมื่อนี้สิเปิดจากตัวครับผม
บ้านที่หาดตัวนะครับ
สี่ห้าตัวนะครับตัวนี้เป็นควายแม่สาวหรือว่าจังไงครับ
แม่สาวท้องที่สองครับมีลูก
โอ้มีลูกเป็นเปิดโคมเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผมซื้อสองในสามครับ
ซื้อสองได้สามลูกตัวผู้ตัวแม่ครับนี่
ตัวผู้ครับ
ลูกผู้นะครับเด้อ
ครับผม
ตัวนี้เป็นสายนะครับเนี่ย
สายพัฒนาครับผม
สายพัฒนาเด้อครับเด้อตาแต้มแก้มจ้ำดีครับผม
ครับผม ครับ
นี่เด้อครับ
นี่ครับ
ควายลูกตัวที่สองขาท้องเนาะอยู่ในท้องทับตัวใดไปครับ
ตัวสองครับ ครับลูกของแก้วฟ้าครับ
ลูกของแก้วฟ้าผสมไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ควายตัวนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
136เนี่ยครับ
136 บวกลบเนาะครับเนาะ
แม่สาวครับผม ครับผม
ควายแม่สาวเด้อครับเด้อ
สูงไปอีกข้างหน้าอยู่ครับ
เป็นลูกตัวผู้ นี่นะครับผม
ซื้อสองได้สามครับ
อยู่ในท้องทับอันจากเดือนแล้วครับเนี่ย
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่ารับประกันท้องมาครับเนี่ย
รับประกันครับ
รับประกันท้องเด้อครับเด้อ
ครับผม
นี่ครับผมเงาหางใหญ่หางยาวดีนะครับ
ครับ
ลูกยังกินนมอยู่นะครับเนาะ
กินนมครับ
ขวนดีนะครับเด้อขวนตกสวงไส้ครับผม
ครับ ครับผม
นี่ครับผมขวนดีครับผม มีเบิดนะครับ
ครับ
แม่นี่ซื้อไว้จังไหนครับมีซื้อป่ะครับเนี่ย
กำไรเงินครับ
แม่กำไรเงิน
ครับผม
บวกกับลูกซ้ายเนาะครับเนาะ
ลูกชายครับ
ลูกซ้ายอยู่ใส่อะไร
นี่ครับผม น้องโรเบิร์ต
โอ้ น้องโรเบิร์ตป่ะครับเนี่ย
<laughs> ครับผม
นี่ครับผมน้องโรเบิร์ตเด้อครับเด้อ
น้องโรเบิร์ต
<laughs> ได้ น้องโรเบิร์ตเด้อครับเนี่ยคมนี่เปิดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิด 75,000 บาทครับผม
75,000 บาทเด้อครับเด้อ
ครับผม
ราคานี่ก็จับต้องได้เด้อครับเด้อ
ราคา เกษตรกร
ราคาเกษตรกรครับผม
เบาๆครับ
น้องโรเบิร์ตนี่เด้อครับเด้อลูกตัวผู้ นี่ครับผมแม่ลูกครับผม
ครับ ครับผม
75,000 ขอเบอร์โทรศัพท์นะครับ
083
083
279
279
1626
1626ครับผม
ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมคมต่อไปครับ
ครับครับ
นี่นะครับเริ่มมาชมคมที่สองเนาะ
ครับผมคนที่สองครับ
นี่คมที่สองนะครับนี่
ครับผม
ควายแม่นี่เป็นสายมาใส่ครับนี่
สายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดรนะครับเด้อ
ครับผม
เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม
หนังดีอ้างไงครับ ครับผม
<coughs> อยู่ในท้องผสมยังไงครับนี่
ผสม สายเลือดของเจ้าสั้นครับลูกไส้เพิ่น
ผสมลูกของเจ้าสันเนาะครับเนาะ
ต้มโตมากครับ
นี่นะครับผมตัวอ่างไงดีนะครับเด้ออ่างไง
อ้างไงครับ ครับผม
ความสูงกะบ่หลายเนาะครับเนาะ
136 37นะครับ
ครับผม
มัน
ตลับเมตรบ่ได้เอามาเด้อครับ FC
จะหนาไง อ้างไงครับ
อ่างไงดีครับผม
ครับผม นะกันหลัง
ท้องประมาณ1 เดือนแล้วครับนี่
3 เดือนกว่าครับ
3 เดือนกว่ารับประกันท้องมาครับ
รับประกันครับผม
ซื้อ2ได้ 3นี่นะครับผม
คือ2ใน3ครับ ครับผม
กิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อเป็นลูกผูคือกัน
ครับ แมนครับ
เป็นลูกผูเด้อครับ
คนเรียนเหรียญอยู่
นี่ครับผมได้ลูกตัวที่ไหนนะครับตัวนี้
คนที่3ไม่ทองครับ
ตัวที่3ในท้องเด้อครับเด้อ FC ครับผมท่านใดสนใจ
ครับผม
กิ่งกลางสอบถามได้หางเป็นพัวดีเด้อครับ
นะครับผม ครับผม
ผมนี่สิเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดดู105,000ครับ
105,000
ครับผมลูกไส้
นี่ครับผม 105,000 นะครับเด้อ
ครับลูกไส้ซื้อ 2ได้ 3ครับ
เดี๋ยวไปชมลูกครับผม
ครับผม
นี่นะครับเด้อเล็บแข้งเล็บขาครับผมผู้ใดสนใจนะครับ105,000ราคานี่ก็สิต่อรองได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวครับไปไล่ลูกแป๊บหนึ่ง นี่ครับผม ลูกได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
ประมาณ5-6 เดือนนะครับ
นี่นะครับเด้อเป็นลูกตัวผู้นะครับเนาะ
ครับผม
ซื้อ2ได้3ครับผม
แม่นครับ
รับประกัน105,000
ครับผม
นี่ครับผม สมบูรณ์ดีนะครับ
ครับผม
เอาเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับผม
083
083
279
279
1626ครับ
1626เด้อกิ่งกลางสอบถามพี่เอกได้นะครับเนาะ
ครับผมครับครับ
โอเคครับไปชมตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นควายเผือกนะครับเนาะ
ไม่เผือกครับผม
สะอาดดีป่ะครับนี่
สวัสดีครับผม
นี่ครับคนจับตาเลยครับเด้อเป็นสายเลือดตัวไหนครับเนี่ย
เพื่อนว่าพ่อเป็นพ่อคุณซึกครับ
พ่อขุนศึก
แมน
นี่เด้อครับเด้อ
ครับผม
พ่อขุนศึกขวนดีครับผม
มันดีครับ
ควายตัวนี้เป็นควายอายุได้จากปีแล้วครับเนี่ย อ๋อตื่น <laughs> มันสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบร้อ
มันวัดบ่ได้เด้อครับเด้อ
หอดว่า128
ประมาณ120
120บ่ 25 เออ 125
125 ประมาณนะครับเด้อคอยกิ่งกลางสอบถามครับเพราะว่าบ่ได้เอาตลับเม็ดไม้ดี
เออมาเบิ่งเอา
เพราะว่าอยู่กลาง
มาเบิ่งตัวจริงเอา
มาชมตัวกิ่งเอาสะอาดดีนะครับเด้อราคาเท่าไหร่เปิดไว้เนี่ยครับนี่
49,000 บาทครับ
49,000 บาทเป็นควายเผือกนะครับเนาะ
ครับผม แม่สาว
พ่อแกนี่เป็นเจ้าขุนศึกครับผมกิ่งกลางสอบถาม
แม่นครับ วันที่29ครบปีหนึ่งครับ
วันที่29นี่ครบปีหนึ่งนะครับเด้อ สะอาดดีครับผมสะอาดดี
สวัสดีครับ
เนี่ยครับผมมาชมตัวกิ่งเลยครับผมซื้อว่าแม่ยังเนี่ย
นะครับ แม่กำไร
แม่ไฟ เอาแม่ก็
แม่กำไร
โอ้แม่กำไร
ครับผม
ซื้อว่าแม่กำไรเด้อครับเด้อ
แม่กำไรครับ
นี่ครับผม กสิมืดแล้วล่ะครับผมแสงกสิบ่มีเอาโอเคครับผม
อะไรนี่
เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปเลยครับ
ครับผม
เป็นควายเผือกเด้อครับ49,000ราคานี่ต่อรองได้เด้อครับเด้อนี่
ต่อได้ครับผม
สะอาดดีครับผมนี่ครับ
สวัสดี
มันหูอยู่เด้อครับควายนี่หูอยู่เด้อแต่ว่าหัง มันตื่นซื่อๆนั่นครับผม
ครับ
เงาหางดีครับผม
ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวไปชมตัวต่อไป
ครับ
นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นแม่มันเนาะครับเนาะ
แม่ม่านครับ
แม่นี่ซื้อว่างไดครับเนี่ย
แม่โบ
แม่โบเด้อครับเด้อ
ครับ
ท้องเจ้าท้องดี
ครับผม
ได้จากเดือนเลยฮะ
ได้4 เดือนกว่าครับ
4 เดือนนะครับรับประกันท้องครับผม
ประกันครบตัวมาก
ความสูงอยู่ที่100เท่าไหร่ครับผม
37 บวก
137บวกด้วยครับเด้อ
ครับผม
เบื้องหน้าเบื้องตาควายสายพัฒนานะครับเนาะ
แม่สาว แมนครับ
ได้รู้มาจากตัวแล้วครับเนี่ย
เอา ตัวที่สองในท้องนี่ครับ
ตัวที่สองในท้องด้วยครับเด้อ
แมนครับ
นี่ครับผู้ใดสนใจกิ่งกลางเล็บแข้งเล็บขาเล็บน้อยกอดดีครับผม
ครับผม
เบื้องมันไทยด้วยครับเด้อมันไทย แม่ยังก็คือแม่โบนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ครับผม มีอีกบ่ครับที่จะเปิดนี่
มีแม่นางอยู่ครับ
อีกแม่นางตัวหนึ่งฮะตัวนี้ราคา
85,000 บาทครับ
85,000เด้อครับเด้อ
ครับผม
เกษตรกรเด้อครับเด้อจับต้องได้ราคานี่ก็ต่อรองได้อีกนะครับเนาะ
ได้ครับผม
โอเคครับผมไปชมอีกเลยครับ
ครับ
รับประกันทองเด้อครับเด้อหมานพร้อม นี่นะครับเด้อตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายครับผมตัวนี้ซื้อวางได้ครับเนี่ย
น้องพารวยครับ
น้องพารวย
แมนครับ
อายุได้ประมาณ
ปีกว่าครับ
ปีกว่าเด้อครับเด้อ
แมนครับ
อายุประมาณปีกว่านี่ครับผม เมืองบันไทยครับผม
ครับผม
นี่ด้วยลำ ผู้ใดสนใจค่อยแม่นางหน่อยเด้อครับเด้อ
ครับผม
น้องพารวย
น้องพารวย
ความสูงอยู่ที่ประมาณ128ได้อยู่แล้วครับผม
8 ครับผม
เปิดราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
45,000 บาทครับ
45,000นะครับเด้อ
แมนครับ
ผู้ใดกิ่งกลางผู้ใดสนใจกิ่งกลางสอบถามได้เด้อครับเด้อ
ครับผม
ครับผมแข้งขาดีครับผมแข้งขาดีเล็บน้อยกอดดีครับผม
ครับ
เล็บน้อยกอดดี ราคานี่ก็คือสิต่อรองได้อยู่ดอกครับผม
ครับผมนะครับ
ผู้ใดทุนหน่อยนะครับเนาะ เบื้องหน้าเบื้องตาด้วยครับเด้อ ทุนหน่อยๆ49,000
45,000 บาท
โอ้ 45,000 ราคานี่ต่อรองได้อีก
ครับผม ครับผม
หาโอเคเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาขอเบอร์โทรศัพท์อีกนะครับ
083
083
279
279
1626ครับ
1626พี่อเนกเนาะครับเนาะ
ครับผม
คันสั้นเท่านี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่นะครับเด้อสิหาคลิปใหม่ๆใหม่ FC หรือแฟนคลับได้รับชมครับผมสวัสดีครับ